ช็อก แกนนำนปชเข้าคุก สี่ ปี เรื่องนี้สะเทือนวงการการเมืองไทยอย่างมาก และอาจจุดประกายความขัดแย้งขึ้นมาอีกครั้ง นิสิตสินธุไพรอดีตแกนนำนปชถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพัทยาแล้วเพื่อรับโทษจำคุก สี่ ปีเต็ม โดยไม่มีการรอลงอาญานี่คือบทสรุปของคดีความที่ยืดเยื้อมานานหลายปี แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้แน่นอน เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนผู้สื่อข่าว รายงานว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวนายนิสิตสินธุไพรอดีตแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช ที่มีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในอดีตส่งเข้าเรือนจำพิเศษพัทยาเพื่อรับโทษจำคุก สี่ ปี พร้อมปรับ สองร้อย บาทตามคำพิพากษาของศาลฎีกาคดีนี้สืบเนื่องมาจากการบุกโรงแรมรอยัลคลิฟบีชพัทยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความวุ่นวายและการหยุดชะงักของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในขณะนั้น ย้อนรอยเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนแต่การประชุมกลับต้องล่มไม่เป็นท่าเนื่องจากกลุ่มนปชนำโดยแกนนำหลายคนได้เคลื่อนขบวนไปยังโรงแรมรอยัลคลิฟบีชรีสอร์ทพัทยาซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเพื่อประท้วงและเรียกร้องทางการเมืองเหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศอย่างมาก และนำไปสู่การดำเนินคดีทางกฎหมายกับแกนนำนปชหลายรายรวมถึงนายนิสิตสินธุไพร อัยการศาลจังหวัดพัทยาได้ยื่นฟ้องนายอริสมันพงษ์เรืองรองและพวกในข้อหาร่วมกันขัดขืนคำสั่งเจ้าพนักงานที่ไม่ให้มีการชุมนุมเกินกว่า สิบ คนขึ้นไปและผิดพระราชบัญญัติจราจรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่ควบคุมการใช้ถนนและการจราจร ไทม์ไลน์คดีคดีนี้มีการพิจารณาคดีในศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาโดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลจังหวัดพัทยาได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาซึ่งมีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ให้จำคุกแกนนำนปชทั้ง สิบสอง คนและออกหมายจับจำเลยที่หลบหนีไม่มาฟังคำพิพากษา ต่อมาเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปรามได้จับกุมนายนิสิตสินธุไพรอดีตสสร้อยเอ็ดและอดีตแกนนำนปชตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาที่ หกหนึ่งแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ลงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นหมายจับที่ออกหลังจากนายนิสิตหลบหนีการฟังคำพิพากษาจากนั้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายนิสิตส่งศาลจังหวัดพัทยาเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย รายละเอียดคำพิพากษาศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาให้ลงโทษนายนิสิตเป็นเวลา สี่ ปี และปรับ สองร้อย บาทศาลอุทธรณ์ภาค สอง พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นในส่วนของโทษจำคุกและโทษปรับต่อมาศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์เช่นกันแต่เนื่องจากนายนิสิตไม่ได้มาศาลตามนัดศาลจังหวัดพัทยาจึงอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาลับหลังเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และออกหมายจับเพื่อให้นำตัวมารับโทษตามคำพิพากษา เมื่อวานนี้ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนายนิสิตได้เข้ามอบตัวพร้อมทนายความและยอมรับว่าเป็นจำเลยที่ ห้า ในคดีนี้จริงศาลจึงให้รับตัวไว้และแจ้งผลคำพิพากษาให้ทราบพร้อมทั้งออกหมายจำคุกซึ่งหมายความว่าคดีถึงที่สุดแล้วและนายนิสิตจะต้องถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษพัทยาตามคำพิพากษาของศาลฎีกา แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจหลายคนอาจมองว่าการตัดสินของศาลเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่ก็มีอีกหลายฝ่ายที่ตั้งคำถามถึงความเป็นธรรมในการพิจารณาคดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของการเมืองไทยที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความเห็นต่าง คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการตัดสินคดีนี้มีความยุติธรรมหรือไม่ และการที่แกนนำนปช.ต้องรับโทษจำคุกจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์